สวัสดีครับ ท่านผู้หางานทุกท่าน โดยเฉพาะท่านผู้หางานที่ประสงค์ทำงานในจังหวัดเชียงรายนะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย มีการรับสมัครบุคคลเพื่อสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป สังกัดสำนักงานกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับ จะรับทั้งสิ้น สิบสอง อัตรานะครับ เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งพนักงานบริการนะครับ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยงานที่จะรับก็คือกลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลป่าแดดนะครับ ตำแหน่งที่สอง พนักงานธุรการ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง แปดพันสามร้อย บาท หน่วยงานที่จ้างก็คือกลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงพยาบาลแม่ลาวนะ ตำแหน่งที่สาม เป็นพนักงานบริการนะครับ หนึ่ง อัตราเงินเดือนค่าจ้างก็ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างก็งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลพานนะครับ ตำแหน่งที่สี่ก็พนักงานบริการนะ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง แปดพันสามร้อย บาท หน่วยงานที่จ้างก็คือ งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลพานนะครับ ถัดไปตำแหน่งที่ห้าเป็นนักวิชาการการเงินและบัญชี หนึ่ง อัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท หน่วยงานก็คือกลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงพยาบาลพานนะ ถัดไปเป็นตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างคือกลุ่มงานทันตกรรม โรงพยาบาลเชียงแสน ตำแหน่งที่เจ็ดเป็นผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด หนึ่ง อัตราค่าจ้าง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างคือกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู โรงพยาบาลเชียงแสน ถัดไปตำแหน่งที่แปดเป็นพนักงานช่วยเหลือคนไข้ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างคือกลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะช้าง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สายนะ ตำแหน่งที่เก้าเป็นนักวิชาการสาธารณสุข หนึ่ง อัตราเงินเดือนค่าจ้างคือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างคือกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค สำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุนตาล ตำแหน่งที่สิบเป็นนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างคือกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเวียงแก่น ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด เป็นพนักงานบริการนะครับ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างคือกลุ่มงานบริหารสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านม่วงชุม ตำบลครึ่งนะครับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเชียงของ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ หนึ่ง อัตราค่าจ้าง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หน่วยงานที่จ้างก็คือกลุ่มงานส่งเสริมป้องกันควบคุมโรค โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเวียงห้าวนะครับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพานนะ ลักษณะงานเดี๋ยวท่านดูประกาศตัวเต็มนะครับ ผมจะนำสาระสำคัญคุยกับท่าน ถัดไปก็คือที่สำคัญคือวันเวลาและสถานที่รับสมัคร ให้ผู้ประสงค์สมัครขอยื่นใบสมัครด้วยตนเอง ได้ที่หน่วยงานที่จะจ้างเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไปก็คือหน่วยงานไหนที่ผมกล่าวเมื่อกี้นะครับ ท่านก็ไปยื่นที่นั่นเลยนะ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกห้า ถึงวันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกห้า ภาคเช้าเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยง ภาคบ่ายคือบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ในวันราชการนะ วันหยุดนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์หยุดนักขัตฤกษ์ไม่ ไม่รับนะครับ หลักฐานที่ต้องเตรียมไป หนึ่ง เป็นรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำขนาด หนึ่ง นิ้ว ถ่ายไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ นับถึงวันปิดรับสมัครจำนวน สาม รูป ท่านเขียนชื่อชื่อสกุลด้านหลังรูปถ่ายด้วยนะครับ สอง เป็นสำเนาวุฒิการศึกษาและระเบียนผลการเรียนหรือทรานสคริปต์ หากเรียนหลักสูตรต่อเนื่องก็ให้แนบมาด้วยนะ ที่แสดงว่าเป็นผู้มีวุฒิการศึกษาตรงกับตำแหน่งที่สมัครจำนวนอย่างละสองฉบับ โดยจะต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจอนุมัติภายในวันปิดรับสมัครนะครับ ในกรณีไม่สามารถนำหลักฐานการศึกษาดังกล่าวมายื่นพร้อมใบสมัครได้ ก็ให้นำหนังสือรับรองคุณวุฒิที่สถานศึกษาออกให้ โดยระบุสาขาที่สำเร็จการศึกษา และวันที่ได้รับอนุมัติประกาศนียบัตร ซึ่งจะต้องอยู่ภายในกำหนดวันปิดรับสมัครมายื่นแทนก็ได้ สาม เป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ อย่างละสองฉบับ สี่ นะ ถ้าท่านมีหลักฐานอื่น เช่น ใครสมรสนะครับ ก็ต้องใช้ใบสำคัญการสมรส ใครเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก็ต้องใช้ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล โดยเฉพาะเพศหญิงนะ ที่นามสกุลไม่ตรงเนี่ยนะครับ อย่างละสองฉบับนะครับ ห้า เป็นหนังสือรับรองการผ่านงาน หนึ่ง ฉบับ ก็เฉพาะกรณีที่ตำแหน่งที่ระบุว่าต้องมีการผ่านงานมาก่อนหน้านี้นะ มีมีประสบการณ์นะ หก เป็นใบรับรองแพทย์ซึ่งออกไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับ ต้องเป็นจากโรงพยาบาลของรัฐนะ ไปขอคลินิกไม่ได้ แสดงว่าไม่เป็นโรคตามที่กฎกพฉบับที่สามพศสองห้าห้าสามซึ่งได้แก่ โรคเรื้อนในระยะติดต่อหรือในระยะที่ปรากฏอาการ ที่เป็นที่รังเกียจแก่สังคมวัณโรคระยะอันตราย โรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่รังเกียจแก่สังคมติดยาเสพติดโรคพิษสุราเรื้อรัง ท่านไปขอโรงพยาบาลท่านระบุครับว่าท่านจะไปสอบ เขาจะออกให้ท่าน ตามนี้อยู่แล้วนะอย่ากังวล เจ็ดเป็นสำเนาหลักฐานใบรับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกินสตสี่สาม หรือใบรับรองการเรียนจบนะครับรดนะสำหรับเพศชายหนึ่งฉบับ ก็สำเนา หลักฐานทุกฉบับเนี่ยก็เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้วลงชื่อกำกับไปด้วยนะครับ ถัดไปก็เป็นหลักเกณฑ์วิธีการสรรหาเลือกสรร ท่านจะต้องมีการประเมินครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นความรู้ความสามารถทั่วไปและความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งเนี่ยคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน โดยวิธีการสอบข้อเขียนนะครับ แล้วก็ประเมินครั้งที่สองก็เป็นความรู้ ความเหมาะสมกับตำแหน่งก็คือการสอบสัมภาษณ์อีกร้อยคะแนนคะแนนเต็มสองร้อยคะแนน เกณฑ์การตัดสิน จะผ่านก็ ต้องได้คะแนนประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับ ใครสนใจอันที่จริงการประกาศรายชื่อนะ เขาจะมีเว็บไซต์นะครับเขาติดบอร์ดอยู่แล้วแหละนะแต่ว่าเว็บไซต์ที่ ท่านสามารถเข้าดูได้เนี่ยก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับชื่อว่า ซี อาร์ โอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวผมแนบให้ท่านเลยนะด้านล่างของคลิปนี้นะครับท่านจะได้สะดวกในการดูประกาศรายชื่อนะครับดูผู้ผ่านการคัดเลือกอย่างเงี้ยนะครับ ในหน้าถัดไปเป็นเวลาท่านจะสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย หน้าแรกที่ผมกล่าวเนี่ยเขาจะบอกว่าตำแหน่งนี้บรรจุที่ไหนหน่วยงานรับสมัครเป็นใครใช่ไหมครับเขามีเบอร์ติดต่อให้ด้วยนะเช่น กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายถ้าท่านประสงค์จะสมัครตำแหน่งไหนที่ ระบุหน่วยงานที่รับ เป็นกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายท่านก็โทรไปที่ศูนย์ ห้า สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง ถ้าท่านสมัครของหน่วยรับเป็นโรงพยาบาลป่าแดดนะครับก็โทรไปที่ศูนย์ ห้า สาม หก ห้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า ถ้าเป็น โรงพยาบาลแม่ลาวนะครับก็ศูนย์ ห้า สาม หก ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ถ้าเป็นโรงพยาบาลพานนะครับก็ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า ถึง หก โรงพยาบาลเชียงแสนก็เบอร์โทรศูนย์ ห้า สาม เจ็ด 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 ศูนย์ สาม ห้า ถ้าเป็นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สายก็ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุนตาลก็ศูนย์ ห้า สาม หก ห้าเจ็ดสองสี่เก้า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเวียงแก่นก็ ศูนย์ ห้า สาม หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ถึง สี่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเชียงของก็ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ ถ้าเป็นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพานก็ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ห้า แปด นะครับ สงสัยก็โทรไปสอบถามก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เตรียมเอกสารให้พร้อม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้งานทำทุกคน สวัสดีครับ